นี่วันนี้เปลี่ยนบรรยากาศค่ะ พามาเดินอีกด้านหนึ่ง อีกซอยหนึ่งซอยข้างสภ.นครสวรรค์ นี่บ้านด้านนี้จะเป็นบ้านพักเนาะบ้านพักผู้อำนวยการศาลเยาวชนนครสวรรค์ แถวนี้จะเป็น พื้นที่ของเป็น ของราชการเนาะเป็นส่วนใหญ่ งานสืบสวนอันนี้จะเป็นด้านหลังของสภ.นครสวรรค์ อันนี้พามาเดินออกกำลังกายมายืดเส้นยืดสาย มาดูอะไรอีกมุมหนึ่งเนาะมุมนี้พอไม่ค่อยได้เดินมาส่วนมากจะเดินไป ด้านหลัง ฝั่งตรงข้ามนี้ก็จะเป็น บ้านพักผู้อำนวยการศาลเยาวชนนครสวรรค์ สถานที่แถบนี้จะเป็นพื้นที่ ของราชการ ผู้กำกับการสภ.เมืองนครสวรรค์ นี่ดอกอันนี้พอชอบมากเลยอ่ะเนี่ย หอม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  ชื่นใจเวลาดอกเขาร่วงลงมาเนาะสีขาว นี่จะเป็นโซนของสภ.เมืองนครสวรรค์ นี่จะเป็นสถานที่ราชการทั้งหมด พรก็จะเดินทะลุไปโน่นจะเป็น ก็เรียกริมเขื่อนเนาะหรือว่าริมชนริมน้ำ แล้วแต่จะเรียก เพราะว่าเขามีการ ถม ทำเป็นคันอะเมื่อก่อนตรงเนี้ยจะไม่มีคันกั้น สมัยก่อนโน้นเมื่อปี 34 35โน่นนะ เป็นริมตลิ่งเฉยๆหลังๆมาเทศบาลเขาปรับปรุง นี่ตรงซอยข้างหน้านี้จะเป็น ศาลแขวง นครสวรรค์ ให้พรจำได้ว่าพรเคยถ่ายไปรอบนึงแล้วเนาะตรงศาลแขวง ว้ายมีคุณหมาด้วยเบื่ออีตรงนี้แหละ เดี๋ยวพรจะให้ดูศาลเยาวชนและครอบครัวขี้เกียจเข้าไปข้างใน ไม่ใช่อะไรเขาเลิกงานแล้วอะขี้เกียจจะเข้าไป มันอยู่ใกล้กับที่พรอยู่นี่แหละแต่ไม่ค่อยได้เดินมา อันนี้เดินมาออกกำลังกายคือทุกวันทุกวันจะไปเดินตรงสนามบอลเนาะวันนี้ก็เปลี่ยน บรรยากาศมาเดินริมชนริมน้ำ ซึ่งมันอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกับ ศาลเยาวชนแล้วก็ตรงนี้จะเป็น จวนผู้ว่าบ้างอะไรบ้างสภ.นครสวรรค์สายตรวจ เป็น ตำรวจท่องเที่ยวเนาะเยอะ นี่ดอกไอ้นี้พอนึกถึงตอนเด็กๆ ตอนอยู่เตรียมอนุบาลจะชอบไปปีนต้นชงโค ที่โรงเรียนมันมีชงโคต้นใหญ่อยู่ไอ้นี่ก็ใหญ่เนาะอันนี้ก็ใหญ่พอสมควร เออสวยดี ให้ดูดอกชงโคสวยๆค่ะ ดูสิ ต้นใหญ่ดอกสวยมาก สวยแจ่ม แฉลมแก้มแดง สวยมาก สวยจริงๆ โอ้ยสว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 ย สวยจริงๆเลย โอ้ยต้นอย่างใหญ่เลยดูดิ ใหญ่มาก โอ้โห โอ้โห อยู่หน้าศาลพอดีเลยอะ สวยมาก แต่ไม่ค่อยได้สังเกตดูดิ อยู่ใกล้ๆแท้ๆ ไม่เคยสังเกตว่า ชงโคต้นนี้มันใหญ่มากอะ คืออะไรที่อยู่ใกล้ตัวเราไม่ค่อยสังเกตเนาะเออ สวยอะดูดิ สวยมากเลยอะ แจ่ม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  แจ่มมาก